รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ดูดู ไม่จัดของจริงๆมันไม่จัดของเลยจ้างเสียเงินเปล่าๆเนี่ยไอ้เจ๋ง
อ้าวคุณชื่นใจคร
อุ้ยตายัแล้วดูสิดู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 ว้าย
บ โอ้
อุ้ยเดี๋ยวตบเลย
ครับขอโทษครับ
นี่ ฟังฉันดีๆนะฉันจ้างแกมาหลายบาทเลยนะต่อเดือนเนี่ย
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นสั่งอะไรให้ต้องทำ
ครับว่าแต่เมื่อกี้คุณชื่นใจไม่อายเหรอครับ
อาทำไม
โดนล้อ
ตลก ตลกตลกอย่าตลกกับฉัน เป็นไงดังเปี๊ยะ
โหไม่น่าตัดผมมาเลยครับ
นี่
ครับ
ฉันใช้อะไรก็ทำตาม
ครับผม
เอายางรถเราไปไว้ตรงนี้เอาแบตเตอรี่เราไปไว้ตรงนั้นว้ายแล้วก็ตกใจตื่
เอ้
น
ย คุณชื่นใจไปเผลอหลับตอนไหนครับ
ไม่ได้หลับเล่นตลก ถ้าอย่างนั้นนะแกเตรียมเอาแอลกอฮอล์ฉีดล้างฆ่าเชื้อให้หมดทั้งร้านลูกค้าจะได้ประทับใจเรา
ฆ่าเชื้อใช่ไหมครับ
อืมเอาให้หมด
ได้ครับ
ให้มันออกไปให้หมดลูกค้าจะได้มั่นใจ
ก่อนจะฆ่าเชื้อขอฆ่าคุณนายก่อน
อย่านะอย่าทำอะไรกับฉันแบบนี้นะ
ล้อเล่นครับ
อย่านะ
ฆ่าเชื้อได้ครับ
ฆ่าเชื้อ ทำการฆ่าเชื้อทำการฆ่าเชื้อพอเปียก
ครับผม
ฉีดทุกอย่างลูกค้าจะได้มั่นใจในของเรานะจ๊ะเจ๋ง
ครับผม
สวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีค่ะ ออโต้แบบศูนย์บริการซ่อมบำรุงรถยนต์ครบวงจรด้วยช่างมืออาชีพตามมาตรฐานญี่ปุ่นยินดีต้อนรับค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าร้านนี้เพิ่งมาเปิดเหรอครับผมไม่เคยเห็นเลยครับ
อ๋อใช่ค่ะเพิ่งมาเปิดเลยค่ะนี่คือเพิ่งมาเปิดใหม่ๆแล้วคุณก็คือลูกค้าคนแรกของเราค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมกลับไปก่อนดีกว่า
อืมไปทำไมคะ
ผมไม่อยากเป็นคนแรกอะครับ
เอ้า
ผมอยากเป็นคนที่แสน
ทำไมล่ะคะ
ไม่เคยได้ยินเหรอคนที่แสนดี
ลูกค้าตลกลูกค้าตลก
เผอิญว่าวันนี้ผมมาเนี่ยผมอยากจะเออมาใช้บริการ
อ๋อ
ที่ร้านคุณอยากจะเปลี่ยนแบต
โอ้
แล้วก็ช่วยเปลี่ยนยางให้ผมด้วยครับ
อุ้ยดีมากเลยนะคะบอกเลยว่าออโต้แบคของเรานะคะยินดีต้อนรับเลยเพราะตอนนี้มีสิทธิพิเศษของออโต้แบคด้วยนะคะ
มันมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งค่ะผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สองค่ะแคมเปญอยู่ดีมีสุขร่วมกับ
โอ้
พี ที ชิงคูปองน้ำมันทุกเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทเลยนะคะ
โห
สามค่ะแต้ม พี ที Max Card ใช้เป็นส่วนลดได้เลยนะคะและสี่ค่ะสมาชิก พี ที Max Card นะคะรับแต้มคูณสองในเดือนเกิดค่ะ
โอ้ยดีเลยครับผมเนี่ยนะครับเป็นลูกค้าของ พี ที Max Card เลยครับ
ว้าย
และเผอิญว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมด้วยครับ
อุ้ยตายแล้วลูกค้า
โอ้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ในวันระวันคล้ายวันเกิดเดือนเกิดของคุณลูกค้านะครับขอให้คุณลูกค้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขับรถไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีหลับในล้มข้างทางอีกนะครับสาธุ
ขอบคุณครับ สาธุ Happy birthday
Happy birthday to you
ว้ายตายแล้วนี่ตายแล้วเหมือนลูกค้าเพิ่งไปไปแบบไปหลับในแล้วล้มมาเลยอะค่ะ
ครับช่วงนี้อยู่ในระหว่างกายภาพอยู่ครับ
ไก่
โอ๊ยตาย
คือว่า วันเกิดของลูกค้าใช่ไหมครับ
วันนี้วันเกิดผมครับ
ก็เราจะมา entertain ให้กับลูกค้าครับเป็นของสมน้ำหน้าคุณครับ
สมนาคุณ
สมนาคุณ
สมนาคุณครับ
เอ้ยที่ร้านมี entertain ลูกค้า
เราพิเศษเราพิเศษเซอร์ไพรส์ตลอดเลย
ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วมัน entertain ยังไงครับ
ก็เอออยากจะถามว่าป้าอะไรปากจูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้คืออันนี้คืออัน entertain
ไอ้ลูกค้า
เริ่มอันนี้คือเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วเริ่ม
เริ่มแล้วครับ
ไม่คิดว่า entertain มีอะไรมาโชว์ให้สนุกสนานไม่ใช่
รอค่ะรอรอมันเริ่มก่อนมันเริ่มก่อน
ยังไงอะไรนะครับ
ปลาอะไรปากจูครับ
ปลาทู
ปลาทูใช่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดครับ
เอ้าไม่ใช่ปลาทูแล้วปลาอะไรอ่ะ
ปลาทูแดดเดียวครับ
เฮ้ย คุณอย่าคุณอย่าคุณมาปิดปากงี้คุณอย่ามามั่วดิปลาทูแดดเดียวมันจะปากจูได้ไง
ปลาทูแดดเดียวอร่อยจังหู
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
เอาอีกเอาอีก
นะครับผม
อย่างนี้ก็ได้อะครับ
ได้เลยครับ
เฮ้ย
เอ่อปลาอะไรบินได้ครับ
เฮ้ยอะไรกันได้
ปลาอะไรบินได้อ๋อนี่ปลาอวกาศ
ไม่ใช่ครับ
ปลาอะไร
มันมีที่ไหนครับปลาบินได้
นี่เพิ่งเริ่มนี่เพิ่งเริ่ม
เฮ้ย มี
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
มีเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาไว้ดีกว่า
เออเออ
แมงอะไร ชอบถาม ใช่ปะใช่ปะ
แมงอะไร
แมงอะไรขี้สงสัยป่ะครับ
มึง อะไร ไม่รู้อะรู้ได้ไง
นี่เริ่ม entertain แล้ว ลูกค้าเข้าถึงแล้วครับ
แมงอะไรขี้สงสัย
เนี่ยผมเห็นประจำบ้านผมมันจะทำหนวดเงี้ย แมงสาบ
ผิด
เฮ้ยแมงวัน
ผิด
แล้วแมงอะไรขี้สงสัย
แมงมุมค่ะ
เดี๋ยวแมงมุมมันจะขี้สงสัยยังไง
เอ้าไม่เคยได้ยินเหรอคะ
อะไร
เอ๊ะทำใหญ่อะ
ทำใหญ่อะทำใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว เล่นใหญ่อะ
นี่ไงนี่ไง
นี่นะ
เล่นใหญ่อะ
เข้าถึงแล้วอะเข้าถึงอะ
โอ้ย
ลูกค้าเข้าถึงแล้วครับ
งั้นผมขอ entertain ด้วยได้ไหมครับเรื่องภาษาได้ไหม
ได้ครับ
อย่างแม่
มาเถอะ
ไม่แม่คุณอายุเท่าไหร่
แจ๊
หกสิบแล้วครับ
เฮ้ยแซยิดแล้วดิ ถ้าเกิดภาษาอังกฤษแม่เขาเรียกว่า
มาเถอะ
โหอย่างพ่อ
Farmer
เดี๋ยว farmer นะชาวนา
ก็พ่อผมเป็นชาวนานะครับ
แล้วถ้าเกิดพ่อจริงๆชาวนา
Father Farmer
ชาวนากับงูเห่า
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เร็วเร็ว
โอ้ย เดี๋ยว
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน
อ่ะเดี๋ยว ใครอะ
อีทวงไฟครับ
อุ้ยผมไม่รู้ผมคิดว่าไอ้ไข่
โอ้โหแต่งขนาดนี้ยังดูไม่ออกเลยครับ
นึกว่าไอ้ไข่เห็นมีจุกๆเนี่ยคุณก็จุกเข้าไป
เอาออกเลยบาปเอาออกบาปบาปบาป
อ๋อ
เป็นไงครับ entertain ไหมครับ
โอ้สนุกมากครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำรถให้กับคุณก่อนนะครับ
ดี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 ครับ
ใช่ไป ไปรีบทำ
ตกลงทำอะไรบ้างนะครับ
ผมเปลี่ยนแบตแล้วก็เปลี่ยนยางด้วยเลยงั้นเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนครับผมครับ
ได้ค่ะไปเลือกเอานะคะ เฮ้ยคุณเป็นไรอะคุณเป็นไรอะ เฮ้ยตายแล้วไอ้ไอ้เจ๋งเว้ยคุณเป็นไรอะคุณอย่ามาตายที่นี่นะคะคุณไอ้เว้ย
มันไม่ตายหรอก
อ๋อโทษนะคะพวกคุณเป็นใครเนี่ย คุณเป็นใครอะ
มัน มันไม่ตายแค่มันโดน อ่ะเอาเฮ้ย
อะไรอะ
ใจเย็น
ฮะ
ฮะ
ขาไม่มีแรงนะ
มันโดนเข้า
ขอแนะนำให้น้องสาวได้รู้จัก
ใครอะ
นี่คืออาจารย์ยอดนครนายก อาจารย์ยอดผู้ที่ปราบผีเก่งที่สุดในโลก
ใช่
โอ้ไม่ ไม่นี่ฉันไม่เคยรู้จักหรอกอาจารย์ยงอาจารย์ยอดฉันรู้จักแต่ ริวจิตสำเพ็ง
เฮ้ยจิตสัมผัส
อื
สำเพ็งไปทำไมแล้ว
ม อืมแล้วก็อีกคนหนึ่ง
ใคร
เจนยานปิ้ว
น่ายานทิพย์ นี่เจ๊ติดตลกปะเนี่ย
ไม่ได้ตลกไม่เคยรู้จัก
ไม่รู้จักได้ยังไงล่ะครับนี่อาจารย์ย่อของผมนี่เขาดังที่เขมร
ผีเข้าดิ
อ๋อ อ๋อดาวที่เขมรเหรอ
ผี
ใช่
ถ้าอย่างนั้นน่าจะต้องสื่อสารด้วยเขมรเหรอ
ได้ภาษาเขมรอาจารย์พูดเขมรนี่
ข้าเหม็น
ฮะ อะไรอะ
อาจารย์อาจารย์ยืนยืนแล้วเคยโดนถีบบ้างไหม
มาด้วยกัน
เฮ้ย
ภาษาเขมร
เฮ้ย
แนะนำตัวเอง
หยุดฟังไม่รู้เรื่อง เปลี่ยน
คุณ
อันนี้อะไร
ภาษา
ไม่เคยไปนี่เขมร
ฮะ อะไรอะไร
เขมร
ไม่เหมือนมีใครมาคั่วข้าวโพดปั๊บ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 
เองอยู่เฉยๆไอ้ผีเข้า
พูดไม่รู้เรื่องมีภาษาเวียดนามไหม
เวียดนามแนะนำภาษาเวียดนาม
เหยียนปลักแก๊กก๊อกปลัก
นี่กินคอลลาเจนเยอะๆดิ
ทำไมอ่ะ
เสียงกระดูกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ไม่ใช่เมื่อกี้เขายังพูดเขมรอยู่เลย
เออจริงๆเลี้ยวกลับมาทำไม
นั่นน่ะ
เวียดนามเวียดนาม
ฮะ
กงไตกงเดากงเดา
ก็ยังเวียดนาม เออก็ยังเขมร
นี่เขาผีเข้าช่วยไว้หน่อย
มันผีเข้าเดี๋ยวจะไล่ให้มันออกไป
เฮ้ยเอาเก้าอี้มา
ได้เหรอคะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะจัดการให้
เนี่ย
ครับผม
เอาเคลียร์เคลียร์ให้เรียบร้อยนะว่าจะภาษาอะไรอันนี้สั่นจนเมื่อยหมดแล้ว
ฮะ อ่ะ
เฮ้ยทนมาหน่อยนะ
ชักต่อชักต่อกระตุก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 เออชักต่อชักต่อเ
ฮะ ชักต่อจ้ะ
ข้างนี้ดิชักข้างนี้ดิ
ออ
ข้างนี้ไม่ถนัด
อันนี้ไม่ดี
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอาจารย์
ไปหาเก้าอี้ไป
เอ๊ะ
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะตายแล้วดูสินั่งบอกให้นั่งลงก็ทำได้อ่ะ
เฮ้ย เอ้ย
โอ้ยอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มากสาธุแต่ว่า
อาจารย์เอาไหมครับ
เก้าอี้ตัวการรักษา
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ
นะ
และไอ้สองคนนี้เป็นใครอะคะ
เอาอันนี้ไอ้รักไอ้ยมลูกศิษย์ของข้าเอง
อุ้ย เขาทำอะไรได้อะคะ
อ่ะเฮ้ย
อ่า
ขอเก้าอี้ตัวนะ นี่ เห็นไหม นี่
ครับ
ไอ้รักไอ้ยม
ครับอาจารย์
จับมันนั่งเก้าอี้
ได้ครับ
ได้ไหม
อุ้ยตายแล้วตายแล้วเอ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ
นั่นเอาไว้ผ้ามา
อะ อะไรอะ นี่จะเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เอาสั้นและเอายาวฮะ
บ๊อบเทเลยค่ะ
เฮ้บ้า
อะไรเนี่ย
ผีเข้าเหรอ
จะบ้าเราไปจับผิดคน
นู้นจับนู้น
เออ
โอ้คนนี้คนนี้
เขาเป็นอะไรอะคะเขาเป็นอะไร
เออ
จับแรงๆหน่อยที่เบาๆเขาหน่อย
ฮะแรงได้ที่ไหนแล้วแขนนี่เขาไม่ดี
เขาเป็นอะไรอะ
จัดการมัน
โอ้ยไม่ต้องซอยแล้วมั้งนี่กระบางทั้งหัวเลย
อำผี
เด็กคนนี้วิญญาณจะออกจากร่าง
อ่า
และคอหมุนได้ไหมครับ
เดี๋ยวดูครับ
อ่ะตัวได้
เอ้ย
ตามมา
ตามแล้ว
หญิงรู้จัก
ไอ้แจ็ค
ชายรู้จัก
ไอ้แจ็ค
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับ
แบงค์ใบนี้มีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันดูนะครับว่าเป๊ะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูนะครับ
เลขเลขแบงค์เลขแบงค์
เลขแบงค์นะครับดูเด็กคนนี้ทายนะครับ เบอร์แรก
เจ็ด
เบอร์ที่สอง
สี่
สาม
หนึ่ง
เบอร์ที่สี่
ห้า
เบอร์ที่ห้าเบอร์ที่หก
หก ศูนย์
เบอร์ที่เจ็ด
เก้า
เป็นไงครับไม่ถูกเลยทั้งตัว แล้วแต่จะพูด ชักชักชัก
โอ้โหช้างใหญ่เลย
จัดชุดจัดการหน่อย
ช่วยเขาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวข้าจะว่าคาถา ไล่ผีให้ <laughs> ทุกคนตั้งสมาธิอยู่ในความสงบ อย่าขยับ มา
เป็นอะไรเป็นอะไรจาน
เสียงแห้ง
เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์มาช่วย
เสียงมันแห้ง
ดนตรีมา
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
มา ยัง
อย่าลองเสียงสิ
จะรีบไปไหน
เออ
ลั่นเอาใหม่
ไก่จะต้องลองเสียง
จะเป่าคาถามหาละลูก
อะไรอ่ะ
ขึ้นขึ้นคีย์ไหนบอกถามมาดิ
เออคิดอะไรโอม
บางคนละคีกันเหรอ
ซ้อมดิซ้อมก่อนซ้อมก่อน
จะเป่าคาถามหา
ได้ไหม เอาดินะ
เออนั่น
ดนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวสูงสูงนิดสูงนิดเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวลองเสียงแป๊บนึง
สูง โอ้
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้สูงสูงสูงอีก
สูงไหม
สูงนี่อีก
อ้าม อ้ามสูงอีก สูงอีก
ตาย เอาเสียงนี้ดนตรีมา
เอาเสียง
เอามา
เสียงเดิมอ่ะ ไก่ ซ้อมสักเสียงไก่ไม่ค่อยออกแล้ว หมดกัน
จับ
เป่ากระเป๋าสยานเลยโอ้ยไรโดนอะไร
โอ้โห
เขายังไม่หายดี เป่ากระเป๋าสยานเลยโอ้ยไรโดนอะไร
โอ้ยยังไม่หายดีเนี่ย
รถ
เออ
หัวไหล่ยังสุดอยู่
มอ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้มมา
เฮ้ยเขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบไม่พูด
เอาหัวไก่เคาะ
เออนี่ไอ้
จะเป่าคาถามหาระรวย โดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งนางเอกลิเก
ทั้งแม่ค้า
ทั้งแม่ค้าหาบเล่
ทั้งที่อยู่โรงงาน
ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ยไม่ต้องร้อง
เสียงไก่เพราะกว่าอาจารย์อีก
โอ้ ย
นี่จะช่วยมันได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นๆครับใจเย็นครับเจ๊อ่ะนี่อาจารย์เอ้า
ฉันจะทำมาหากินเนี่ย
อ่าเออนี่มันต้อง
นี่ตำราอยู่นี่
คาถาปราบผี
บทนี้
เปิดร้านวัน
อ่า
เดี๋ยวเจอ
แรก
ไอ้ผีร้าย <laughs> นี่ไง เอิงเออเอิงเอย วันนี้จะไล่ผีเงอไอ้ตัวดีก็ให้มันออกไป ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้นะเออเดี๋ยวเองจะ มีอันตรายอ่ะ
มันเป็นยังไงล่ะมันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นอะได้ยังไง
นะมะพะทะ เอ้ยนะมะพะทะว่าเออคาถาว่าว่าว่าคาถาเรียกองค์เทพมาช่วยกันไร
น้องเอ๋ยพวงเอ๋ยมาทางนี้ จะถามทีละจะได้ไหม
จะไล่ผีให้ออกไปเดี๋ยวนี้ จะไล่ผีออกไปเดี๋ยวนี้ก็ออกไปสิละให้ออกไป
ไอ้ มีมุงและอยู่สองมุง
จะสูงไปไหนเนี่ย
มีมุงมุง อยู่สองมุง มุงเสือมุงโยกแล้วมันจะเข้ามุงไหน
เออ ถ้าไม่ไปแล้วนะ เดียวจะโดนฆ่าตายเออ
มุงเสือ
สูงทำไมอ่ะ
มุงเสือแล้วเปอร์เซ็นต์ตายสูงแล้วเข้ามุงยุงมันมุงใหญ่อะ
ไปซะไปซะไปเสียเถอะ ไปเสียเหอะแล้วให้ออกไป
ไอ้ ถ้าไป ไปเข้าไปล็อกแล้วนอนข้างนอกแล้วมาแบบปลอดภัย
ฮะร้องอะไรอยู่เนี่ย
เออ
ช่อยไงช่อย
เอ๊ะแล้ว
ช่อยเดอะซีรีส์
ฉันฉันต้องออกตอนไหน ออกตอนไหน
อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อนอยู่ก่อน
เออ
เดี๋ยวออกแล้ว อาจารย์เอาดีๆเลย
ลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลย
เอาเลยเอาเลย
ใกล้ยังเนี่ยฉันจะมาหากิน
ใจเย็นครับเจ๊
โอ้ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้แก้วไอ้แก้ว ผิดไวแล้ว
เออ
เออ
เออเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยทำไมเป็นกระหังอ่ะ
อ้าว
อ้าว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 ไอ้
ไอ้หัง
อ้าวด่ามันจะลืมแล้วเล่นอะไร
ไอ้ยอดไอ้ยอดไอ้ยอด
อ้าว ไอ้ยอด
ยอดไง
เจ้าอวดดีข้าอีกแล้วล่ะ
ไม่ต้องมาเถียงข้าเลย
ดีสิ
ข้าจะจับเองเฮ้ยเอาอุปกรณ์มา
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับอาจารย์
จับเฮ้ยเดี๋ยว เพิ่งออกมาจับแล้วเหรอ
ลงหม้อ
ก็เรียกลงหม้อ
ลงหม้อ
มาจ้ะ
มีหม้ออยู่หนึ่งหม้อ
เฮ้ย
นี่คือหม้อ อยากได้ไหมชอบใบโหระพาปะ
เออชอบใบกะเพรา
เอาไส้ด้วยนะ
เออ
ไส้อ่อนๆแล้วลวกจิ้มกัน
ขอตับขอตับ
เออตับตับ
เออ
อะไรอะไรอะไรเอาอะไรโหระพาเอาตับอะไร
อ๋อจิ้มจุ่ม
โอ้
เฮ้ยครับ
จะเรียกเองลงหม้อแล้วก็จับเองถ่วงน้ำจะได้สิ้นซากสักทีไอ้กระหัง
ข้าไม่ลง
เองต้องลง
งั้นเองตายเถอะ
เฮ้ย โทรศัพท์ใครวะ เฮ้ยโทรศัพท์ใคร
ฮะต้องต้องมีเสียงโทรศัพท์เหรอ
เออมี
อ้าวไอ้แก้วไม่ทำให้เหรอ
เออไม่ไม่ไม่ทำมันต้องต้อง นั่นไง
ที่เล่นนะไม่เคยอำนวยความสะดวก
นี่ไง นี่ไงพี่ทะเลาะ
ปัญหา
พี่ทะเลาะไปปัญหานี่ทะเลาะกับโปรดิวเซอร์ผู้กำกับทะเลาะกับนักดนตรีอีกแล้ว
ที่พวกมันเปอร์เซ็นต์ตายสูงอย่าเข้ามุ้งยุงแหมปล่อยเพลินที่เรียกโทรศัพท์ไม่ทำให้
นะโอ้โหโอ้โหโทรศัพท์บ้านยาย
รุ่นตายแล้วรุ่นตายแล้ว
รับเหรอ
อ้าว
เมื่อกี้กดรับเลยเหรอ
เออว่ะ
เออ
ก็ถึงร้องอ้าวก็ถึงร้องว่า
เป็นไหม
อ้าวทำไมไม่ติด
เออ
สไลด์เป็นไหม
เป็น
ตลกจริง
หาย
ฮัลโหล
โอ้โหก็เท่ากันนั่นแหละ
คุยกับใครเนี่ย
เออคุยกับเมียสิอ้าวมันจะเอากระด้งไปตากหมู
อ้าว
หมูแดดเดียวจ้า
สั่งกระเป๋าแบรนด์เนมตากแดดให้หน่อยดิ
ได้ กินเนอะ จ้าจ้า จ้า
ได้เนมแดดเดียว
เดี๋ยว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 กระด้งไปให้จ้า
อะไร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 
โทษพวกเธอ
เอ็งจะข้าจะจับเอ็งลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไล่ผีพี่เป็นผีกระหังแล้วอยู่ๆจะเอากระด้งไปให้เมียตากอะไร
ไม่มีเวลาเล่นกับพวกแล้วไม่มีเวลาเล่นกับพวกสูเจ้าแล้ว
เนี่ยพอเวลาเนี่ย วิชาอื่นเนี่ยออกนิดเดียวได้เล่นนี่พอมีเวลาให้เล่นไม่เล่นแล้วอะไร
กันนี่ไงก็จะเอากระด้งไปให้เมียตาก
เน่เน่เน่
เอาแพ็คเลย
ออกไปหมดทั้งพ่อค้าหมูแดดเดียวทั้งพวกแกเนี่ยฉันจะค้าขายลูกค้าเนี่ยเปิดวันนี้วันแรกลูกค้ายังไม่เข้ามาเลย
นี่ไงลูกค้า
เข้ามาก็วุ่นวายออกไปพ้น
แสดงว่าแป๊บมานี่ก็เลิกแล้วใช่ไหม
ออกไป
หมดแล้วพี่
ออกไปเลย เฮ้ยฉันจะขายของ ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งไปไหนเนี่ย
หมดแล้ว
มองสิมองทะเล
ทำไมอยู่ในน้ำเหรอ มองสิมองทะเลร้องไปได้ยังไงเราตาบอด
อะไร ไอ้หมูก็มีผัวใหม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป
ทุกคืนพี่จ้องดูเดือนดาว ทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองเนืองผมมาทิ้งอาชีพไปหมดแล้ว
อาชีพเป็นอะไร
ผม